คำไหนที่คนหูหนวกไม่ชอบจากคนหูดีครับ
เอาจริงๆนะ ถ้าเจอหูหนวกมาแบบมากมายที่เราเจอมาคำแรกที่เห็นก็คือยังเป็นคำว่าใบ้ ไปหาหมอปุ๊บหมอพยาบาลเขียนว่าใบ้ปุ๊บหันมาละทำไมเขาต้องเขียนว่าใบ้อะคือจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแต่แบบพอเห็นคำว่าใบ้ปุ๊บจะรู้สึกแบบมีอารมณ์ทันทีรู้สึกไม่พอใจรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกโกรธคำว่าใบ้อะจริงๆแล้วอะโอเคถ้าเราเป็นคนทั่วไปอะเราก็จะมองว่าก็ไม่เห็นหยาบแต่เราอย่าลืมว่าถ้าเมื่อก่อนเลยอะเมื่อก่อนลองย้อนกลับไปดูนะสังคมเราใช้คำว่าโอ้ยบ้าใบ้ไอ้พวกใบ้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนคำดูถูกคำด่ามากกว่าเป็นคำชื่นชมเชิงบวกอะเราใช้คำนี้เชิงบวกน้อยมากแต่เราใช้คำว่าใบ้ในเชิงลบมากกว่ามันก็เลยทำให้คนหูหนวกเขารับรู้มาว่าหืมไอ้บ้าไอ้ใบ้พวกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เขารู้สึก
อืม อืม
แบบไม่ดีกับคำมันกลายเป็นเหมือนคือเขามองว่าคนที่ถูกพูดถึงว่าเป็นคนใบ้อะไรเงี้ยคือมันคล้ายกับคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือไม่รู้ความไม่ได้มีการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะในมุมมองของเขาที่มองแบบนั้นว่ามันคล้ายกับคนแบบนั้นเพราะว่าสังคมเราเมื่อก่อนว่าโอ๊ยนี่มันบ้าใบ้มันพูดไม่ได้แบบใช่ไหมที่แบบเราเจอดูในหนังดูในละครก็จะเจอแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่นะเขาเป็นคนหูหนวกเขาเรียนหนังสือเขามีภาษาเขามีความรู้อ่ะก็เรียกเขาว่าคนหูหนวกอะดีที่สุด